พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จะดดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับให้ตาให้สบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทุกส่วนร่างกายเรา ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน เปลือกตา หน้าผาก ศีรษะ คอ ลำตัวแขนขาทั้งสอง ให้ผ่อนคลาย ทำตัวของเราให้สบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วางนะ ให้ตัดใจจากทุกสิ่ง ทำใจให้ว่างๆ ทำเหมือนเราไม่เคยมี ภารกิจเครื่องกังวลมาก่อนเลย หรือคล้ายกับเราอยู่คนเดียวในโลกนี้นะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับ ม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส สมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆลูกโป่งที่เรา เป่าลมเข้าไป กลวงภายใน ปราศจากอวัยวะภายใน คราวนี้เราก็น้อมใจของเราให้มาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจที่คิดแวบไปแวบมา เป็นในเรื่องราวต่างๆนั้นนะ รวมมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเรา ในบริเวณแถวๆนั้นนะ ทำความรู้จักฐานที่เจ็ดเอาไว้ แต่ไม่ต้องกังวล เกินไป ให้รู้ว่าอยู่บริเวณตรงเนี้ย ตรงกลางท้อง ในระดับเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้ ทำความรู้สึกว่า ภายในกลางท้องของเรานั้นน่ะ มีดวงแก้วใสๆบริสุทธิ์ คล้ายกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัว ขนาดกันแล้วแต่ใจเราจะชอบ ทำความรู้สึกว่ามีดวงแก้วใสๆเหมือนเพชร หรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง อยู่ในกลางกายเรากลางท้องเรา หรือจะนึกเป็นองค์พระก็ได้ ใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ให้นึกอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ ให้นึกสบายๆธรรมดาธรรมดา ซึ่ง สิ่งใดที่เราคุ้นเคย มากเราก็จะนึกได้ง่าย แต่คุ้นเคยน้อย ก็นึกได้น้อย ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ให้นึกอย่างสบายๆคล้ายการนึกถึงภาพดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์วันเพ็ญ หรือดวงดาวในอากาศ บนท้องฟ้ากลางท้องฟ้า ในยามราตรีเนี่ย ให้นึกอย่างนั้นแหละนึกง่ายๆสบายๆทำความรู้สึกว่ามีอยู่ ชัดเจนแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้นไปก่อน ให้นึกในระดับที่รู้สึกสบาย แต่อย่าไปเค้นภาพ หรือไปเพ่ง ไปจ้อง ไปควานหา ดวงแก้วองค์พระในที่มืด อย่าไปทำอย่างนั้น อย่าไปเพ่งอย่าไปจ้อง อย่าไปควานหา ให้นึกอย่างสบายสบาย นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพราะวัตถุประสงค์ของเรานั้นนะ ต้องการ ดึงใจให้กลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม ที่กลางกายตรงนี้ เพราะปกติเราปล่อยใจให้กระเจิดกระเจิง เป็นในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน เรื่องทำมาหากินมั่ง การคลองเรือนบ้าง การศึกษาเราเรียน การแก้ปัญหาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็มา ดึงใจมาอยู่ภายใน โดยไม่คิดไปถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และไม่คำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคต ให้ใจนิ่งๆเบาๆสบาย พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากจะหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ภายใน ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจ ให้หยุดนิ่งๆ อยู่ที่กลางกาย ฐานที่เจ็ด อย่างนั้นไปเรื่อยๆ แม้จะ ยัง นึกภาพไม่ออกหรือไม่มีภาพปรากฏเกิดขึ้น ก็ตาม ให้นิ่งนุ่ม ละมุนละไม สบายสบาย นิ่งอย่างนั้นอย่างเดียว โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปคิดว่าทำไมไม่มีอะไรใหม่ๆให้เราดู หรือมีปรากฏการณ์อะไรที่เกิดขึ้น เพราะต้องการให้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ใจจะตั้งมั่นนิ่งอยู่ภายใน สำเร็จก็คือ จะทำให้เราได้เข้าถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา ตั้งแต่ดวงธรรมภายใน กายในกายต่างๆกายมนุษย์ที่พรหมรูปพรหม กระทั่งกายธรรม ซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา นี่คือวัตถุประสงค์ ของการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ใจที่หยุดนิ่งนี่แหละ จะทำให้เราเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีประมาณ ความทุกข์ทั้งหลาย ความตึงเครียดหรือปัญหาเนี่ยมันจะหมดไป เมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ภายใน ตั้งมั่น เมื่อใจมีความสุข สดชื่น ก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนไปด้วยตัวมันเองนั่นแหละ แล้วก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว พระรัตนตรัยตัวคือ พระธรรมกายนั่นแหละ คือตัวพุทธรัตนะ ในกลางธรรมกายก็จะมีธรรมรัตนะ เป็นดวงใสๆ ในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ เป็นพระธรรมกายละเอียด สามอย่างนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกของเรา เข้าถึงได้แล้วจะอบอุ่นใจ จะมีความรู้สึกปลอดภัยมั่นใจ แล้วก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ อย่างมีความผาสุก ความสุขสดชื่น และพร้อมที่จะเผชิญปัญหา แรงกดดันความตึงเครียดต่างๆด้วยใจที่สงบตั้งมั่น สะอาดสว่าง ไม่หวั่นไหว เบิกบาน นี่คือวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติธรรม ในเบื้องต้นต้องการกันอย่างนี้ ในท่ามกลางก็ต้องเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และเบื้องปลายคือ ขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป สลัดตนพ้นจากกองทุกข์ ไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้นนี่เป็นกรณียกิจนะลูกนะ คืองานที่แท้จริงของชีวิตเรา ในทุกภพทุกชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นวัตถุประสงค์หลัก นอกนั้นเป็นเรื่องรองลงมา แต่วัตถุประสงค์หลักเพื่อ การนี้ พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม พระเห็นพระ เณรเห็นพระ และก็โยมเห็นพระ เราจะให้ พรรษานี้ผ่านไปด้วยเปล่าประโยชน์เลย และดูการนี้ เหมาะต่อการ บำเพ็ญธรรม ประพฤติธรรม บำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติธรรม เพราะว่ามันไม่หนาวเกินไป และก็ไม่ร้อนไม่อ้าวเกินไป อากาศกำลังพอดี โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย อากาศก็กำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกทุกคน ตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ดังนั้นเช้านี้ ให้ลูกทุกคน ประคับประคองใจกันไปเรื่อยๆ ประคองใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ตรึกระลึกนึกถึงดวงใส หรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างสบายๆ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ประคองใจ เบาๆ ให้สม่ำเสมอ อย่าให้ช้า อย่าให้เร็วนัก ภาวนาเรื่อยไปเลย สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเนี่ย ประคองใจกันไป ปรับใจไปให้อยู่ในระดับที่ ไม่ตึงไม่หย่อน อย่าทุกข์ใจในกรณีที่ใจมันฟุ้งบ้าง หรือ ความมืด ที่ไม่ปรากฏแสงสว่าง หรือไม่เห็นภาพใดๆ ให้เป็นมิตร กับทุกๆประสบการณ์ ที่เกิดขึ้น วัตถุประสงค์หลักต้องการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปคำนึงถึงความมืดหรือความสว่าง แม้มันจะมืด ก็ช่างมัน สว่างก็ไม่ลิงโลดใจ มืดก็ไม่ทุกข์ใจ ทำใจให้เป็นกลางกลาง อย่ายินดียินร้ายในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมืดหรือว่าจะสว่าง จะมีภาพหรือว่าไม่มีภาพภายใน ให้หยุดนิ่งอย่างเดียว เพราะ หยุดเป็นตัวสำเร็จ เรากำลังจะฝึกใจให้หยุดนิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลพลอยได้ เช่นความโล่งโปร่งเบาสบาย แสงสว่างภายใน ดวงธรรมกายในกายภายในต่างๆเหล่านั้น เป็นผล ผลพวงที่เกิดจากการที่เราฝึกใจหยุดนิ่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังหยุดนิ่งเรื่อยไป ให้ทำอย่างนี้ แค่นี้เท่านั้น จะไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้นะ อย่าลืมหยุดเป็นตัวสำเร็จ ประคองใจไป อย่าเพ่ง ให้ผ่อนคลาย ปรับใจให้ใสๆ ให้มีสติก็สบาย สม่ำเสมอ อย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็เมื่อเราเลิกนั่งสมาธิแล้วก็หมั่นสังเกต ว่าเราประคองใจขนาดไหนจึงพอดี ไม่ตึงไม่หย่อนไป แล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆ ฝึกกันไป แล้วก็อย่าเดือดร้อนใจ ในกรณีที่ เพื่อนพี่น้องวงธรรมะของเรา วงบุญเราเนี่ย เขา มีประสบการณ์ภายในที่ดีกว่าเรา เราก็อย่าเป็นทุกข์ใจ และถ้าเราดีกว่าเขาก็อย่าลิงโลดใจ ให้รักษาใจเป็นกลางๆ อย่าให้เสียสมดุลของใจ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัญจยังพลัง อรหันตานัญจเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ